อย่าไปรอเลย วาสนา แค่มาหา วาสนา ก็เกิด หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ EP ที่34ครับ200 บาทครับ บูชา2องค์300 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ โค้ดดอกจันครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อโลหะ เก่าเก่าค่ำค่ำมันมันเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่2ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าเก่ามันมันเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ200 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับ รายการที่3ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่4ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ รายการที่5ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่าจะเป็นพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆออกสำริดเลยครับ รายการที่ 7 ครับเป็นหล่อโบราณพระสังกระจายครับ พระสังกระจายเนื้อโลหะครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เหลือเก็บครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ รายการที่ 8 ครับเป็นพระศิวลีครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับรูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับ ลงรักเก่าๆเนื้อผงเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่13ครับ เป็นหล่อโบราณครับน่าจะเป็นพระพิฆเนศครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ หลังยันอุครับ เนื้อสำริดเก่าครับ พระพิฆเนศครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่15ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ นางพญาพิมพ์ เข่าตรงครับ น่าจะเป็นพิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแน่นแน่นแตกลายงาเลยครับ รายการที่17ครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ ต่อเต่าหลังตุงครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่18ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังเป็นก้างปลาครับน่าจะเป็นสมเด็จก้างปลาครับพิมพ์ก้างปลาครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อสำริดครับเก่าไม่ทราบที่ครับ สังกระจายเรียกทรัพย์ครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะออกสีนาคเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่ม มองแล้วสบายตาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระขุนแผนครับ นั่งหัวกะโหลกครับถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นพุนพุนเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นปางลีลาหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกพายเงินเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ 200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวนหน้าสวนหลังครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณหลังยันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพระกิ่งประธานพรครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อผงเก่าครับ เนื้อผงขาวๆมันๆเลยครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวของพระเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกวีครับ หลังยันครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่39ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ต่อโค้ด1415ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้ออันปาก้าเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นปี15ครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นนุ่มนุ่มมองแล้วสบายตาครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทก็เป็นเจ้าของได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่41ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อสำริดเก่าครับ รายการที่42ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่43ครับเป็นพระสังกจายหล่อโบราณครับ เลี่ยมกอกเก่าครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองคำครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์พูนสุขครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระเนื้อผงเก่าครับ เลี่ยมเก่าครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ลงรักเก่าครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ เนื้อขนมตุบตับเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ 200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ สวยๆงามๆยามเย็นๆครับ 200 บาทครับ ผ่านตลอดสายครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ขอบคุณครับ